บ อูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้มาเข้าภาคพยากรณ์ ดาวมฤตยูนะครับ เรา มีลักษณะของเป็นเลขศูนย์ดาวมฤตยูย้ายถอยหลังกันนะครับ ดาวมฤตยูจะมีการย้ายถอยหลังกันตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจนถึงแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบหกก็ประมาณสามเดือน การเสนอคลิปในวันนี้นะครับ เราต้องการจะเสนอในมุมต่างกัน ทายเพศภัยทายมฤตยูครับใครๆก็รู้ชื่อเสียง ของดาวมฤตยูดีว่าเพศภัย เพศภัยนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับวันนี้เรามาเสนอมุมต่าง เสนอข้อดี ของดาวมฤตยูและข้อเสียด้วยเช่นกันแต่ข้อดีที่เราจะเสนอนั้นในช่วงเวลานี้ ของแต่ละราศีนั้น มีอะไรดีบ้าง จังหวะอะไรดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต จังหวะอะไรที่ดีที่เราควรจะรีบฉกฉวย จังหวะนี้จะมีไอเดียแบบนี้บรรเจิดเรารีบทำมันเรารีบลุยไปกับมัน เพราะว่าดาวมฤตยูนั้นเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเกี่ยวกับเรื่องของ ความสร้างสรรค์ก็เกิดขึ้นได้ ครับเราก็เลยเสนอมุมนี้ให้ท่านผู้ชมเอาไปลองพิจารณา มีโอกาสดีๆในชีวิตแบบนี้รีบฉกฉวยมันมีโอกาสดีๆแบบนี้รีบทำมันเข้า ช่วงเวลาสามเดือนนี้ไม่ใช่มันต้องกลัวอย่างเดียวเราทำให้มันเกิดประโยชน์ได้ ส่วนเมื่อกี้ที่บอกไปข้อเสียเราก็จะบอกเช่นกันครับข้อควรระวัง ว่าจะต้องมีอะไรบ้าง การพยากรณ์นี้ก็เป็นการพยากรณ์เฉพาะดาวลอยอย่างเดียวนะครับไม่มีมุมกระทบจากดาวอื่นเข้ามา ส่วนการพยากรณ์นั้นแล้วก็ใช้ ราศีใช้ ธาตุแล้วก็เรือนครับเป็นตัวแปรที่มันออกมาในการพยากรณ์นะครับ ครับก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับที่จะสรรสร้างคลิปดีๆออกมาครับ ครับมาการพยากรณ์ชาวราศีสิงห์บ้างชาวราศีสิงห์นะครับแต่จุดนี้ ดาวมฤตยูนั้นอยู่ในจุดนี้นะครับเข้าเรือนธาตุไฟ ราศีเมษนะครับข้อดีเลยก็คือเรื่องของความคิดความอ่านความคิดสร้างสรรค์ราศีเมษ มีพลังกายพลังใจ เป็นเรื่องของความคิด ที่จะไม่หยุดนิ่ง แล้วเข้าเรือนที่เท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเข้า ภพสุภะนะครับภพสุภะนั่นเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ ขยันหาข้อมูลความรู้ ความรู้พอมาบวกกับมฤตยูที่มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่เหมือนใครแหวกแนว บนราศีเมษอีกต่างหากครับ ฉะนั้นจังหวะนี้ชาวราศีสิงห์นั้น มีโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา ที่จะเจาะลึกลงมากกว่าคนอื่นทำอะไรชอบแบบสุดขั้ว ทำอะไรต้องลึกสุดๆส่วนตัวผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับในสมัยนี้ โลกเราสมัยนี้ทำอะไรกลางๆนั้นไม่ดีแน่นอน ทำอะไรก็ลึกไปเลยลึกแล้วเอามันเอามาใช้ให้ได้เกิดประโยชน์มากที่สุด เรื่องของ การวิจัยเรื่องของการทำงาน จะมีการศึกษาเรื่องที่ที่ตัวเองชอบเอาให้มันลึกสุดๆลึก และล้ำหน้าใหม่ไม่เหมือนใคร พลังงานตัวนี้มาจากมฤตยู ลองเปรียบเป็นน้องๆเกี่ยวกับทำการศึกษาอยู่บ้าง มัธยมหรืออุดมศึกษาก็ตาม ครับ ชาวราศีกรกฎเอ้ยชาวราศีสิงห์จุดนี้ เรียนก็ต้องให้มันลึกเรียนก็ต้องให้มันรู้แจ้งรู้จริง ใช้หลักการเดียวกันเลย เป็นเกณฑ์ที่ดีมากที่จะ ทำอะไรแล้วได้ลึกมากๆ ครับ ครับส่วนข้อดีอีกอันหนึ่งที่มฤตยูเข้านั้น ภพนี้ เมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วว่าเป็นเรื่องของการศึกษาอันนี้จะตอบว่าเป็นเรื่องของการเดินทาง จังหวะโชคดีที่มฤตยูเข้ามานั้น ทำให้เกิดโชคเกิดลาภ ในการเดินทาง ครับบุคคลไหนนะครับถ้ามีการเดินทางไปทำงาน จังหวะที่จะติดติดขัดขัดนั้นโอกาสจะน้อย โอกาสที่จะโชคดี ทำการทำงานทำความสำเร็จกลับมานั้นดีท่านใดที่เดินทาง เป็นเซลล์ขายของในจังหวะนี้ก็ดีเช่นกัน ขอให้มีการเดินทางนะครับ มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภจากการทำงานอุปสรรคติดขัดมีน้อย หรือแทบจะไม่มีเลย ครับส่วนอีกอันหนึ่งถ้าให้พูดก็คือ ลองเสี่ยงโชคแดนไกลก็ได้การเดินทางในไกลๆติดไม้ติดมือกลับมาครับมีโอกาสเช่นกันครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโชคลาภที่จะเกิดขึ้นได้จากแดนไกลนะครับนี่คือข้อดีนะครับของ ดาวมฤตยูที่ ย้ายเข้ามาของราศีสิงห์นะครับ ส่วนข้อเสียนะครับของดาวมฤตยูในจุดนี้นะครับก็คือคนที่มันทำอะไร เกินไป เกินขีดความพอดี อย่างที่บอกว่าทำอะไรลึกสุดขั้วเกิน ลึกสุดขั้วปุ๊บถ้าเรียนรู้ได้จริงทุกอย่างดีแต่ข้อเสียนี่คือทำอะไรปุ๊บ มันเกินความเป็นจริงไปมันจับไม่ได้มันเพ้อฝันเกินไป ครับ พอเวลาเหมือนเราเคยคุยกับใครสักคนหนึ่งปุ๊บ เราจะมีความรู้สึกฟังแล้วปุ๊บ อันนี้มันเหมือน ไม่ใช้ความเป็นจริงเข้ามาคิด มันเหมือนสิ่งที่มันเลื่อนลอย ครับนี่คือพลังงานอันหนึ่งของมฤตยูเช่นกันนะครับผม คือเป็นอาจจะมีลักษณะเป็นคนเพ้อเจ้อ มีลักษณะที่มันไม่ยึดติดอยู่กับความเป็นจริงนะครับ ก็ขอให้ทุกคนระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องสิ่งพวกนี้ทำให้คนอื่นเขาฟังปุ๊บเครดิตเราก็เสีย ใครๆเขาก็ดูถูกเราได้ ก็วิธีแก้นะครับหนึ่ง ขอให้ คิดอะไรก็ตาม ขอให้ อิงหลัก ขึ้นอยู่กับความเป็นจริง ขึ้นอยู่กับความสามารถที่เราเป็นไปได้ครับไม่ใช่สิ่งที่เพ้อฝันนะครับผมปัญหาเหล่านี้แก้ได้ครับ พยายามครับ ครับก็เราๆคร่าวๆราวๆนี้นะครับผมสำหรับมฤตยูที่เข้าชาวราศีสิงห์ตรงนี้ครับ ครับจบแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ทั้งสิบสองราศีนะครับผม ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่ยังไม่ได้บอกไปก็คือเรื่องของมฤตยูที่เข้าในดวงเมืองตรงกลางตรงนี้เลยครับลัคนาราศีเมษนะครับเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ที่เมื่อก่อนมันย้ายออกไปตรงนี้แล้วทุกอย่างทำท่าว่าเหมือนจะหมดแล้วก็คือโรคโควิดนั่นเอง โรคโควิดนั้น กลับมาอีกแล้ว กลับมาในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ไงก็ตามฝาก รักษาสุขภาพกันนะครับใส่หน้ากาก ไปไหนมาไหนอยู่ในที่สาธารณะนะครับผม รักษาสุขภาพกันให้ดี ครับ และนี่ก็คือการพยากรณ์นะครับของทั้งหมดนะครับผมจุดประสงค์ในวันนี้นะครับเราพยายามจะชี้แง่มุมที่ดีและก็แง่มุมที่ร้ายนะครับ เพื่อเป็นการ ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับผม ไม่ได้ดาวทุกดวงนะครับ เคลื่อนทีหนึ่งมีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ร้ายนะครับไม่ต้องไปกลัวมันครับเราบอกทางแก้ปัญหาเราบอกวิธีการไปหมดแล้วนะครับ ครับก่อนจะจบคลิปนะครับผมผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ ดาวมฤตยู